สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญนางกวักหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สภาพองค์พระสวยสมบูรณ์เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะมีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทไปนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญกลมเล็กค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ